คือตอนไปเนี่ยเราเดินได้ใช่ปะเพราะมีสันทรายแต่ว่าตอนขากลับเราต้องนั่งเรือกลับนะ แมงกูว่ายน้ำ เพราะว่าน้ำจะท่วมตรงนี้หมดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องท่องเที่ยวสะดุดตานะคะแล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ Enjoy กับพี่บอยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เกาะหมากนะคะบอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ center อยู่ที่เกาะหมากแล้วก็ไปเที่ยวรอบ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 เกาะหมาก มีดำน้ำแล้วก็มีเกาะชื่อแปลกๆที่ Enjoy ยัง เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก
My long lost friend,
ทริปนี้นะครับพาไปเที่ยวเกาะหมากกับอีก3เกาะส่วนตัวครับ
that could have been.
การเดินทางของเรา4วัน3คืนนะครับบนเกาะหมาก
To lose myself, a secret I could never tell. Oh, oh, me.
และเป้าหมายอย่างหนึ่งนะครับที่เราอยากจะมาในทริปนี้และพาทุกคนมาทำความรู้จักนะครับก็คือเกาะขายหัวเราะครับผม ซึ่งมายากไม่เบาเลยครับเพราะว่าต้องรอน้ำขึ้นน้ำลงให้มันถูกจังหวะพอดีเป๊ะๆเลยฮะ
Until the ocean tides rise.
ปีที่แล้วเรามาเที่ยวเกาะหมากนอนที่ Coco Cave Resort ใช่ไหมครับแต่ทริปนี้ครับเรามานอนอีก2โรงแรมครับที่เรายังไม่เคยพักเลยนะครับ Little Moon Villa กับมิลามนตราครับ แล้วเกาะส่วนตัวที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับเขาก็มีที่พักด้วยนะเกาะขามเกาะระยังและก็เกาะกระดาษครับทริปนี้ผมมากับเพื่อนๆที่เป็นแบบช่างภาพนะครับแล้วก็นักเขียนนะครับนั่งรถตู้แบบจ้างเหมารายวันนะครับเดินทางตั้งแต่เช้าเลยครับเพื่อจะไปให้ทัน 11 โมงครับ เที่ยวเรือที่เราจองกันไว้นะฮะ
นะฮะเดี๋ยวจะพาข้ามเกาะนะครับ วันนี้ไปเกาะหมากนะฮะ
เดี๋ยวเราก็มาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ก็คือถ้าสมมติว่าถ้าขับรถมาเองอ่ะถ้าขับรถมาเองแล้วมาจอดอ่ะตรงก่อนถึงตรงนั้น
มีที่จอดรถ
ไปสะพานจะมีที่จอดแล้วก็มีค่านั่งรถมา20 บาทแต่ถ้าไม่นั่งรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาพามาตรงนี้ก็เดินมาก็ได้
เอาเป็นว่ามีที่ฝากรถเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือ
มีที่ฝากรถขับรถมาได้
ไปครับไปครับ
เอาละน้อง
เอาละครับ ใส่ซูซีบก่อน บันทึกค่าเรือไว้ก่อนนะครับ ค่าเรือจะซื้อแบบไปกลับนะครับ คนละ900 บาท
ใช่
ไปก็450กลับ10 50อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าทุกคนแบบอยากเที่ยวแบบห้อง private ของเราอะไรเงี้ยก็สามารถเหมาได้อย่าง
เมาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเหมา
<laughs>
วัน3 วันอะไรเงี้ยก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นอะไรเงี้ยก็อยู่ที่ระยะอยู่ที่รูทว่าเราไปเที่ยวรูทไหนอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีราคา
อ๋อ ถ้าอยากได้ทั้งลำนะ
ใช่ถ้าอยากได้ทั้งลำอะไรเงี้ย
<laughs> ถ้าอยากได้ทั้งลำ
ก็แบบเหมือนแบบมาหลายคนชวนเพื่อนมา
เออ โอเค แล้วก็ จะบอกว่าระยะ เวลาของการนั่งเรือจากจุดเนี้ยไปเกาะหมากเนี่ย45 นาที เกาะหมากรีสอร์ทใช่ไหม อ่าวสวนใหญ่ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่เรียกว่าอ่าวสวนใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทชื่อว่าเกาะหมากรีสอร์ทนะฮะ
ตรงนี้ก็เลยเรียกว่าท่าเรือเกาะหมากรีสอร์ท
ด้วย
ภาษาท้องถิ่น น้ำเย็นเจี๊ยบเลยอะ
น้ำเย็นเหรอ
น้ำเย็นมากเลย เย็นแบบว่ายังไม่ลงทั้งตัวก็รู้สึกว่าขนลุกแล้ว ฮะเป็นอะไรนะ
เราชมวิวตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีรถ2แถวของโรงแรมมารับไปที่โรงแรมครับ
เราแล้วชื่อ
ถึงที่พักของเราแล้วครับ ชื่อว่า Little Moon Villa
นี่ริมทะเล ต้นมะพร้าวกับทะเลเวิ้งว้าง โอ้โห วันนี้ฟ้าใสมาก คืนนี้จะได้เห็น ดาวหรือไม่ครับเนี่ย แน่นอนเลย Welcome drink เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ย thank you
เย้ ดีอะ ฟ้าดีแล้วก็เย็นด้วยอะ เย็นแบบ ไม่เหนียวตัวเย็นแบบสบายๆอะ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่านะครับผม นี่พนักงานพาไปดูครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ตามีอะไรก็เรียกหนูนะ ถ้าเหงาปากก็เรียกได้
<laughs> ว้าว
โอเคถึงห้องพักแล้วค่ะ
ถึงห้องแล้ว
โอ้ ตันตัน
โอ้
ว้าว
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้โห ทะเลอยู่ข้างหน้าเลย
ใช่ครับ
นะครับ ว้าว ดู โอ้ติดห้องอาหารตรงนี้เอง ห้องแรกเลยครับผม สุดยอด นี่เรานอนที่ Little Moon นะฮะ แล้วก็ห้องพักของเขานะครับ ช่วงนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 คือห้องนี้นะ
อืม
ห้องที่เรานอนเนี่ย สำหรับคืนนี้
ใช่เมื่อกี้
แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีหลายไทป์ด้วยป่ะ
เอ็นจอยถามห้องไทยข้างบนอ่ะ2,500
2,500 สูงขึ้นไปอีกใช่ป่ะ
พี่บอยเดี๋ยวเอ็นจอยอยากพาทุกคนไปดูอะไรรู้เปล่า ห้องน้ำมองเห็นวิวทะเลเหมือนกันแล้วมีอ่าง
จริงมาก
คืนนี้แช่น้ำร้อนแน่นอน
สุดยอดไปเลยครับ โอ้โห แล้วดูเตียงนี่ครับ ตื่นมาก็คือเห็นวิวเลยฮะ
ใช่
หันหน้ามาทางนี้
นะ
อ๋อ โอเค ให้ดูตู้เย็นก่อนเลยละกัน ตู้เย็นรู้สึกเป็นตู้เย็นใหญ่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
วางของได้แบบ 2-3 ชั้นนะแล้วก็มีน้ำ2 ขวด
มีน้ำขวดใหญ่
ขวดใหญ่เป็นขวดแก้วด้วยนะครับ
อืม
พอเป็นขวดแก้วมันก็จะเย็นนะ อุ้ย มีร่มให้ด้วยครับ
อืม
มีถังขยะ
เผื่อฝนตก
แล้วก็
ตันตั
แต่เป็นยังไงบ้าง
ว้าว เอ็นจอยชอบห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำเหรอเนี่ยใหญ่มากอ่ะใหญ่ก็เป็นห้องนอนห้องหนึ่งได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ open อุ้ยมองดูดาวได้
ดูดิ ดูครับดูตำแหน่งอ่างอาบน้ำในข้างบน โอ้โหเห็นท้องฟ้าเห็นแมงปอบินผ่านเลยอ่ะ
พี่บอยมาฝั่งนี้สวยมากเลยเพราะว่าฝั่งนี้มีต้นไม้นิดๆใช่ไหมแล้วถ้าสมมติลงกันนอนกลางคืนนะแล้วก็แช่น้ำร้อนแล้วก็ดูดาว มันก็มีต้นไม้ตรงนู้นสวย
แล้วดูความเป็น private ก็คือมันไม่มีห้องไหนหรือว่าชายหาดมองขึ้นมาเห็นเราได้
ๆอ๋อใช่ใช่
แหลม แล้วดูแบบเปิดโลกด้วยนะ ดูดีเลยอ่ะ นี่
นี่มาอยู่นี่
ทีนี้ถ้ามองฝั่ง สมมุติว่าเราอาบน้ำใช่ไหม แล้วเงยหน้ามองท้องฟ้าโอ้โห แจ่มเลยเห็นไหม แหลม เย็นเลย โอ้เย็นเลยสุดยอดยังไง
โอ้เย็นจริง ลมทะเลพัดมา
โอ้แสงเงาดูดีมาก นี่แล้วไม่ใช่แค่นั้นความใหญ่ของห้องเขาแบ่งห้องส้วมกับห้องอาบน้ำ แยกจากกันด้วยนะและดูไซส์เบิ่มเลยเอาดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่าฝั่งนี้จะเป็นห้อง ส้วมนะ เห็นไหม แล้วก็นี่ข้างในห้องส้วมก็จะมีแบบทิชชู่ม้วนใหญ่นะครับถังขยะ อะไรอย่างนี้มีที่ฉีดก้นนะฮะ แล้วก็ถ้าฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ มีฝักบัว แล้วก็มีม่านซึ่งเรามองไปที่ห้องนอนของเราได้ ตรงฟากนู้น
ถ่ายรูปให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกัน ปกติไม่ค่อยถ่ายรูปเท่าไหร่ จากมุมอ่างอะแล้วมองไปเห็นทะเลแบบกว้างๆแบบไม่มีอะไรแบบ แล้วก็มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งคือแบบมันกำลังดีมากเลยอะ และแสงตรงนี้มันพาดมาฟึบฟึบโอ้โห เลิศ ของใช้ก็มีให้นะ มีไดร์เป่าผมด้วย ดีมากอยู่ทะเลต้องมีไดร์เป่าผม ที่แขวนผ้าเยอะ ผ้าเช็ดตัวมีให้ มีที่วางของเอากระเป๋าเสื้อผ้ามาวางในนี้ได้เลยเพราะว่าเนี่ยมีที่วางกระเป๋าวางตรงนี้อาบน้ำเสร็จก็จะได้แบบ แต่งได้เลยโอ้เอ็นจอยชอบที่ห้องน้ำมันแบบแยกกับห้องส้วมอ่ะ เพราะว่าเผื่อแบบใครคนใดคนหนึ่งเข้าห้องน้ำนานเราก็จะได้แบบแยกกันใช้ได้ เลย วิวดี เงียบจัง
และสำหรับการเดินทางบนเกาะนะครับ ถ้าเอาให้สะดวกสุดเลยนะ ผมแนะนำให้เช่าเหมามอเตอร์ไซค์ไว้เป็นรายวันเนาะ หรือไม่ใครอาจถ้ามาหลายคนอาจจะจ้างแท็กซี่ก็ได้บนเกาะจะมี2แถวอยู่นะครับ
นี่ครับแท็กซี่ที่เราจองไว้มารับแล้ว เหมาไป300
แต่ถ้าใคร adventure หน่อยนะครับ ต้องการออกกำลังกายผมแนะนำปั่นจักรยานเลยครับผม คือถ้าวัดระยะนะครับ จากตะวันออกสุดไปตะวันตกสุดของเกาะเนี่ยมันสัก8กิโลได้นะฮะ ถ้าใครมีความสามารถผมว่าก็พอจะปั่นไหวนะ
ทางภูเขาอยู่ใช้ได้นะเนี่ยขนาดดูว่าขึ้นเนินนิดๆหน่อยนะ หายใจแทบไม่ทัน
โอ้แต่หลายช่วงเป็นเนินครับ เหนื่อยเลยนะ
เหนื่อย
อ๋ออีกอย่างหนึ่งน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันบนเกาะจะแพงกว่าบนฝั่งประมาณสัก10 บาทได้นะฮะ และมาเกาะหมากครั้งนี้นะครับ ผมมีร้านอาหารออร์แกนิกสำหรับคนรักสุขภาพและชอบกินอาหารพืชผักสดๆนะ มาแนะนำกันด้วยครับ
เจ้าของเก่าอะค่ะ ก็คือเขาทิ้งสวนไป แล้วก็รกร้างพอสมควร ทางเจ้าของที่ก็เลยอยากให้เน้นกับดวงอะค่ะ เข้ามาช่วยแบบปรับปรุง เราก็เลยเปลี่ยนสภาพของสวนจากที่ตอนแรกมันรกๆหน่อย แล้วก็ จัด landscape แล้วก็ทำอาหารที่ด้วยค่ะ
ก่อนจะกินข้าวนะครับ ไปชมสวนกันก่อนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ออร์แกนิกฟาร์มบนเกาะหมากครับ และนี่มีดอกไม้ให้กินได้ กินได้สดด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ กินสดได้ด้วย
และเนื่องจากเป็นออร์แกนิกแปลว่าเราเด็ดตอนนี้แล้วเราก็กินได้เลย
ใช่แล้วก็ทานได้เลยค่ะ
รสชาติ
มันจะมีรสชาติต่างกันอย่างอัญชันจะจืดๆหน่อย
เอนโซเห็นแบบนี้
อันนี้มันจะออกแบบ เย็นๆนิดๆอู้
เคยเห็นไหมอ่ะไม่เคยเห็นแต่ต้นมันแต่ไม่เคยเห็นตอนมันออกดอกเลย นี่คือต้นจิงจูฉ่ายนะ และนี่ก็คือดอกจิงจูฉ่ายเอาไปกินได้ด้วยอะอยากเก็บไปกินอ่ะ มันสวยจนน่ากินเลย ที่นี่ปลูกเยอะมากเลยนะแล้วเขาก็เอาผักที่เขาปลูกในสวนเนี่ยแหละ ไปทำอาหารให้เรากิน
ที่เนี่ยเขาไม่ใช่แค่นั้น เขามีคอร์สทำเรียนทำอาหารด้วยนะ
ถ้าสมมติว่าไม่ได้อยากเรียนทำอาหารใช่ปะก็จะมี
สักหน่อยนะ ดีนะ
Farm to Table
อ๋อ
อืม
โอ้เออดีนะ เป็นคอร์สเลยอะ
ใช่แต่ถ้าใช่ถ้าแต่ว่าถ้าเป็น Farm to Table จะต้องแบบจองมา แต่ว่าถ้าเข้ามากินอาหารเฉยๆเงี้ย walk in มาได้
สัปดาห์ที่แล้วลูกค้าเยอะค่ะ
จุดหนึ่ง โอ้
ผักก็เลยถอนออก
โหดูดิ ดูต้นมันดิมันเริ่มเลยครับ
เห็นไหมคะอันนี้มันเป็นฟักทองญี่ปุ่นกินอ่อนๆก็อร่อย
ปุ่นครับ ปลูกที่นี่ได้ด้วยอ่ะฟักทองเลยครับ
เนื้อจะคล้ายๆซูกินี่
โอ้เก็บมะเขือเทศหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
หิวหรือเปล่าเนี่ย
ดูทรงแล้วเนี่ยใช่นะเนี่ย
ลูกแดงๆจะหวานค่ะ
นี่ผมให้ดูเป็นหลักฐานเขาไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเขามีตัวล่อแมลง
ใช่มีตัวล่อแมลงพอตกตอนคืนสปอตไลท์ก็จะส่อง
เห็นไหมแสดงว่ามันมีแมลงมาแหละ
อ๋อมันมาเล่นไฟด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มียาฆ่าแมลงแล้วเมื่อกี้ยังเก็บมะเขือเทศไม่ทันหนอนเลย
ใช่
ถ้าสมมุติว่ามาเที่ยวนะ แล้วก็ไม่ได้มากินถึงไม่ได้มากินมาซื้อผักที่นี่ก็ได้นะ
หิวหรือเปล่านะ
น่าโอเคค่ะ
หิวหรือเปล่านะ
ได้แล้ว
เก็บเขาไปทั่วเลย
อ้าว
หิวแน่ๆ
ให้ไวให้ไว <laughs>
และนี่คือมื้อเที่ยงของเรานะครับ เมนูสุขภาพล้วนๆเลยครับ แล้วก็เป็นอาหารท้องถิ่น ทุกอย่างหาได้จากบนเกาะหมากนี่แหละครับ
Asked the lovely night if she could stay. Oh, oh, meet me down.
แล้วก็ช่วงบ่ายๆนะครับ เราก็ไปนั่งเล่นนั่งชิลกันริมทะเลนะครับ ปั่นจักรยานไปฮะ ไปตรงรีสอร์ทที่ชื่อว่าบ้านเกาะหมากนะครับ ที่นี่เป็นที่พักที่มีคาเฟ่ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ติดริมทะเลเลยครับ
Tides rise and swallow the sky. I'll be waiting there for you until the ocean tides rise and swallow the sky. I'll be waiting there for you.
โอ้แถวนี้มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าเพียบเลยครับ มีน้ำมันขายด้วยจ้ะลิตรละ55 บาท 45 บาทก็มี นี่ มอเตอร์ไซค์แบบนี้ วันนี้เรามากินร้านครัวต้นหอมครับ
ครัวต้นหอม
อยู่ริมทะเลด้วย
อยู่ริมทะเล เดี๋ยวเราจะเริ่มกินอาหารกันตอน6 โมงเย็นค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราเดินเล่นกันก่อนที่ริมชายหาดเนาะ และหาได้เย็นๆ ให้แฟนดื่มสักหน่อยเพราะว่าแฟนปั่นจักรยานมาจนตัวผอมเลย ไอตัวนั้นมันก็กินอ่ะ
โหนะ กลิ่นหอมมากเลยนะ หอมแบบเผ็ดเลยนะ
ใช่ร้านนี้เรียกได้ว่าจัดจ้านในย่านนี้เลย คือกลิ่นแบบใช่เลยอ่ะ enjoy แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วแบบ เด็ด จัดแซ่บแน่นอน
พื้นถิ่นแน่นอนครับ
พื้นถิ่นแน่นอน local สุดๆ ไปแล้วนะ ไม่ห้ามหรอ
ไปไหนอะ
ไปทะเลไม่ห้าม
ไปทะเล ให้ไปชมไปได้ไหมไปเถอะไปเถอะ เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับทุกคนเผื่อสนใจนี่บาร์บีคิวริมทะเลมีย่างให้ด้วยไม้ละ100หมูก็ชิ้นละ100นะแล้วก็มีพวกซีฟู้ดด้วยนะถ้าใครสนใจนี่100เดียวก็บาร์บีคิวได้แล้วนะฮะ
โอ้เยี่ยมเลย ถ้ามากินตอนเย็นๆแบบนี้นะดูพระอาทิตย์ตกไปด้วย
นะบรรยากาศดี
오늘은 내 곁에 내일은 내일 해. 신발은 벗어줄래. 나는 13가의 Korean man in New York, yeah.
แกงส้ม ดีอ่ะ ตอนแรกไม่ตักเพราะว่ากลัวหวาน ว่าอยากไปซื้อโซจูมากิน
และเช้าวันที่2นะครับเราตื่นกันแต่เช้าเลยครับเพราะว่านัดรถสองแถวมารับ
ทุกคน
ให้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเราจะต้อง
5:45
รีบไปที่เกาะ
เดี๋ยวระวังนะ
กระดาษครับ
มีกับระเบิดเขาบอก เนี่ยสนามหญ้าอยู่ก้อนหนึ่ง
คือวันนี้ครับจะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับเกาะที่แบบหน้าตามหัศจรรย์มากคือเกาะขายหัวเราะครับผมซึ่งอยู่กลางทะเลนะและเราก็ต้องไป เช้ามืดเนี่ยเพราะว่าเห็นเขาบอกน้ำมันขึ้นมันลงมันมีระดับที่มันพอดีเป๊ะที่มันจะต้องไปตอนเนี้ยตอนเช้าเลยแต่มันจะไม่เป็นแบบนี้ทุกวันนะครับ
ใช่ปะ
เช้านี้กลับมาที่เกาะเกาะหมากรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไป เกาะขายหัวเราะกัน
คือเรือสปีดโบ๊ทที่เราจ้างไว้เนี่ยเขามานัดเราลงเรือที่นี่นะครับ
พอดีวันนี้เป็นวันที่ คนบนเกาะบอกเราว่าถ้าจะไปเที่ยวเกาะขายหัวเราะเนี่ย น้ำมันลงตอนเช้าเราก็เลยต้องมาตอนเช้านะครับผม
เกาะขายหัวเราะทุกคนนึกออกว่าเกาะขายหัวเราะก็คือมีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นแล้วก็เป็นเกาะเล็กๆแบบในหนังสือการ์ตูนแบบนั้นเลยอะ แบบนั้นแหละจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ fix นะว่าแบบว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบเช้ามากแต่อันนี้คือเช้ามากนะ6 โมงเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยคือน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะมันแบบไม่เท่ากัน
ต้องมีฉลามวนรอบด้วยเปล่าที่จำได้ ปกติ
ต้องมีฉลามด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครั้งที่แล้วเอนจอยกับพี่บอยก็มาที่เกาะหมากนะแต่ว่าตอนนั้นไม่เคยได้ยินชื่อเกาะนี้เลยนะ
สัตว์ สัตว์ลิกเลย ใช่ ครับ
ตื่นเต้นอะ พี่บอยเมื่อกี้เห็นเกาะขายหัวเราะหรือเปล่า
นี่ ยังไม่เห็น
เอนจอยก็ไม่เห็น
นี่เกาะกระดาษ
อันนี้เกาะกระดาษ
ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงเกาะกระดาษนะครับ ตรงนี้เป็นเกาะที่อยู่ตรงข้ามกับ แหลมสนนะฮะฝั่งนู้นของเกาะหมาก ถ้าใครจะมาเที่ยวต้องมาขึ้นเรือตรงแหลมสนนะครับ ก็ค่าเรือประมาณสัก400นะแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีแพ็กเกจด้วยนะขายตามรีสอร์ทอะแบบว่ามาเที่ยวเกาะกระดาษอะไรเงี้ย
สวัสดีนะ
ใช่ รถอย่างนี้แท็กเตอร์
โอ้เกาะนี้ที่มีกวางใช่ป่ะ
ใช่มีกวางมีกวาง
โอ้เอนจอยยังไม่เคยมาเพิ่งเคยมาครั้งแรกอะ
เดี๋ยวเราต้องนั่งรถแทรกเตอร์กระบะแบบนี้ไปนะครับ
ตื่นเต้นมาก
ไปที่ท้ายเกาะครับ
ตื่นเต้นสดใหม่มากๆเคยเห็นกวางไม่เคยเห็นกวางที่เกาะนี้
เคยเห็นกวางใช่ไหม เฮ้ย
ไอ้แมว
บนเกาะกระดาษแห่งนี้นะครับต้องเล่าเลยว่าเป็นเกาะที่ มี landscape ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ คือบนเกาะเนี่ยจะ มีความกว้างเหมือนกับแล้วก็แบนราบเหมือนกับแผ่นกระดาษเลยครับ ก็เลยได้ชื่อว่าเกาะกระดาษนะครับ และบนเกาะนะครับก็จะเต็มไปด้วยต้นมะพร้าวแล้วก็มีกวางนับพันตัวเลยครับผม แล้วก็มีชายหาดขาวใสน้ำทะเลสวยๆเนี่ยโอ้โหอยู่หลายจุดเลยทีเดียวครับ และเกาะกระดาษแห่งนี้นะครับเป็นเกาะส่วนตัวที่มีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่สมัยร.5 เลยทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้เราจะนั่งแทรกเตอร์นะครับไปถึงท้ายเกาะนะครับระยะทางก็ 2.5 กิโลเมตรครับแล้วก็จะต้องเดินจากท้ายเกาะเนี่ยตรงไปที่เกาะนกในและก็เกาะนกนอกครับ แล้วถึงจะเจอ เกาะขายหัวเราะครับผม
เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะหัวเราะนะ คือถ้าเราจะมาเกาะหัวเราะเราต้องมาที่เที่ยวที่เกาะกระดาษ แล้วก็จะแถมได้ไปเที่ยวเกาะหัวเราะด้วย แต่เดี๋ยวเราจะต้องเดินข้ามสันทรายนั้นไป
เดินข้ามเกาะเลยนี่นะตอนนี้น้ำลงพอดีเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องมาตอนน้ำลง แล้วคือต้องเช็คก่อนอะเพราะว่าบางทีน้ำอาจจะขึ้นจะลงแบบเช้าเย็นแบบมันไม่ได้ fix เวลา
อืม
แล้วก็ตรงนี้เขาชาวบ้านเขาเรียกกันว่าแหลมร.5เพราะว่าร.5เคยเสด็จประพาสตั้ง10 ครั้งนะคะ เกาะหัวเราะของเราอะคืออยู่สุดท้ายนู่นคือ ตรงนี้ใช่ไหมเกาะกระดาษ แล้วตรงนั้นเกาะนกในถอยออกไปเกาะนกนอก แล้วก็
ถึงจะเจอ
ถึงจะเจอเกาะขายหัวเราะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือตอนไปเนี่ยเราเดินได้ใช่ปะเพราะมีสันทรายแต่ว่าตอนขากลับเราต้องนั่งเรือกลับนะแม่งก็ว่ายน้ำ เพราะว่าน้ำจะท่วมตรงนี้หมดแล้ว ไปเร็วเดี๋ยวฉันจะพาเธอเข้าซอยเปี่ยว
เส้นทางที่เชื่อมระหว่างเกาะเนี่ยนะครับ ขอบอกว่า ช่วงแรกๆนี่ยังโอเคอยู่นะ ยังเดินแบบง่ายๆเนาะแล้วก็พอผ่านเกาะนกในเนี่ยโอ้โหอยากให้ทุกคนเห็นเส้นทางมากๆเลย เพราะว่ามันไม่ใช่เส้นทางแบบ ที่แบบเราเดินป่าง่ายๆเนาะ มันรกอ่ะก็อย่างที่ภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นเต็มไปด้วยโขดหิน แล้วก็ต้นไม้ที่แบบบางทีมีต้นบางต้นมีหนามด้วยนะ แล้วก็ขยะค่อนข้างเยอะทีเดียวเหมือนกันนะครับ คิดว่าเวลาแบบน้ำขึ้นอ่ะ ขยะมันมากองอยู่ท้ายเกาะแบบนี้แหละ
ถ้าน้ำขึ้นจะท่วมเกาะไหมเนี่ย
ไม่นะดูดิ
แล้วขยะมายังไงอะถ้าน้ำไม่ท่วมเกาะอะ
อ๋อ เออเนาะมันคงสัตว์ขึ้นมาเนาะ
อ๋อดู
มีดอกไม้ขึ้นด้วย
โขดหินนั้นไปที่เกาะนกนอก
ชี้ โอ้โห ไม่ง่ายเลยครับ
เป็นไง adventure
adventure มากฮะ
พอเส้นทางเชื่อมตรงนี้นะครับ จะเป็นทางแบบโขดหินฮะ แล้วก็แบบเดินยากอ่ะ และตรงนี้จะมันมัวทะเลไถลไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องเดินให้แข่งกับน้ำขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ขากลับตรงจุดนี้เราอาจจะเดินกลับไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเกาะเขาเตรียมเรือเล็กไว้เผื่อแล้ว
เดินตัดป่า
ต้องเดินผ่านป่ารกจุดนี้ไปอีกนะครับ นิดนึง
ฮะ จริงป่ะ ไม่เห็นไม่เห็นอยู่ไหน ขายคนละ ตรงนี้ขยะเยอะนิดนึงนะครับต้องค่อยๆเดินนะระวัง
คือถ้าเรามาตอนที่เช้ามากๆอ่ะ น้ำมันก็จะ ไม่เท่านี้อ่ะเตี้ยกว่านี้อ่ะก็จะเดินลำบากเอ้ยเดินง่ายหน่อย
และนี่แหละครับเกาะขายหัวเราะที่เราทุกคนอยากมาถ่ายรูปกันนะครับ เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดตราดเลยก็ว่าได้นะครับ คือการได้มาถ่ายรูปติดเกาะนั่นเองนะฮะ โดยเฉพาะการติดเกาะบนเกาะขายหัวเราะนะครับ มุมนี้ครับติดขอนไม้นะครับ มาลอยติดเกาะ ส่วนอันนี้นะครับ พาย SUP board มาช่วยสาวผู้ติดเกาะอยู่อย่างโดดเดี่ยว โอ้โห โรแมนติกไหม
มันจะมีแพ็กเกจขายตามรีสอร์ทนะครับทุกคนก็คือที่รีสอร์ทเนี่ยจะมีแพ็กเกจแบบ700 บาทต่อคนที่มาเที่ยวเกาะกระดานเอ้ยเกาะกระดาษนะฮะเกาะกระดาษแล้วก็มันเนี่ยเดินมาตรงเกาะขายหัวเราะเนี่ยเที่ยวแบบเนี้ยมีเวลาว่างแนะนำเลยครับมาตอนน้ำลงเช็ค ถามเขาก่อนนะว่าน้ำลงตอนไหนแล้วเราว่างหรือเปล่าเราค่อยซื้อแพ็กเกจนะโอเค ส่วนกวางนะครับวันนี้ตอนเช้าเนี่ยมันไม่ออกมาเขาบอกว่าถ้าจะเห็นเยอะๆต้องตอนเย็นมันไม่พร้อมกันเลยนี่เกาะขายหัวเราะก็ต้องมาตอนวันพอดีวันนี้น้ำลงตอนเช้าก็เลยต้องมาตอนเช้า
แต่ว่าถ้าพระเจ้าอวยพรเราจะมาตอนที่ตอนเย็นที่น้ำลงแล้วก็
น้ำลงแล้วกวางก็มาตอนเย็นเหมือนกันโอ้โห
ใช่
มันจะได้วันนั้นวันไหนเนี่ย
ใครอยากรู้ว่าน้ำขึ้นน้ำลงตอนไหนเวลาไหนควรมาเที่ยวนะครับ ผมแนะนำให้โทรไปสอบถามที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดครับ เขามีเวลาน้ำขึ้นน้ำลงโพสต์ไว้ที่ Facebook เลยครับ จะได้มาแล้วไม่ติดเกาะแบบนี้นะฮะ
โอ้แลนด์มาร์คของเกาะกระดาษนะครับเป็นนี่เขาพามาอีกจุดหนึ่งจุดนี้จะมีต้นมะพร้าวเองครับผม
เป็นอีกหนึ่งจุดยอดนิยมเลยนะครับ บนเกาะกระดาษนี้นะครับ ที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันนะครับ จะได้ภาพสวยๆกลับไปครับผม โอ้และระหว่างทางครับ เหมือนว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นกวางเป็นระยะระยะนะครับ ดูเหมือนว่าช่วงนี้พวกมันจะหลบแดดอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ
นึกว่าจะไม่ได้เจอแล้วครับวันนี้
กลับมาถึงที่ท่าเรือก็ยังพอให้เห็นอยู่นะ Little Moon Villa
กลับมากินอาหารที่โรงแรมครับผมกินข้าวกันดีกว่านะ
สุดยอด
อาหารเช้าของ Enjoy เซตไข่ต้ม นี่ครับ และนี่คืออาหารของเราครับ ข้าวต้มทะเลครับ สั่งมาเมื่อวาน
ผมขออนุญาตไปต่อที่ EP 2 คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังมีเกาะไพรเวทส่วนตัวอีก 2 เกาะนะที่เราจะพาไปเที่ยวนะครับ และบ่ายนี้เราจะย้ายไปพักอีกโรงแรมหนึ่งด้วยนะครับ โอ้แล้วยังมีทริปดำน้ำรอเราอยู่อีกด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้ครับผม
โซดากินได้เหรอ
ฝากติดตามนะครับ
จริงอ่ะ ให้กินได้ปะ ไม่ได้
อ้วนแล้ว
ขอโทษนะ ไม่ใช่ความผิดของเราหรอก
เธอก็อิ่มอยู่แล้วเนาะเนาะ อย่าไปกินเยอะเนาะ
พยายามจะแบบ ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
น้องโซดาแห่ง เกาะหมาก